สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเก็บนะคะเก็บริมนะคะครูจะมาแนะนำวิธีการเก็บริมเสื้อแบบง่ายๆเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อต่อดอกนะคะ ลายนี้ครูได้สอนไปแล้วนะคะแต่ครู ไม่ได้สอนวิธีเก็บริมเสื้อเนาะ มันเป็นวิดีโอที่มันมันเป็นวิดีโอที่ครูได้สอนไปนานแล้วนะคะ คราวนี้ก็เลยหยิบมาเพื่อที่จะ มาแบ่งปันวิธีการเก็บริมเสื้อแบบง่ายๆแบบนี้ นะคะ อันอันนี้ง่ายจริงๆ <laughs> แต่มันก็มันก็สวยดีนะคะมันก็ดูเรียบร้อยนะ เดิมอันเดิมเมื่อเราต่อแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนเสื้อหรือชายเสื้อ อืมนะคะลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ นะคะลักษณะของงานต่อดอกมันจะเป็นแบบนี้อันนี้อันนี้ชายเสื้อนะ นะคะซึ่งซึ่งการจบเสื้อการจบตัวเสื้อนะคะเราจะจบแบบนี้เลยก็ได้ เห็นไหมว่ามันจะเป็นดอกอย่างนี้เราจะจบแบบนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครไม่จบแบบนี้ครูก็จะมาแบ่งปันวิธีการจบ นะคะวิธีการจบชายเสื้อ จบริมจบริมว่างั้นเถอะนี่ นะคะอันนี้เป็นแขน เราจะจบแบบนี้แขนเราจะจบแบบนี้ชายเสื้อเราก็จะจบแบบแขนอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราทำอย่างไร เราจะเริ่มตรงไหนก็ได้นะคะ อ่ะเริ่มตรงไหนก็ได้ครูจะเริ่มตรงนี้ อ่ะแทงลงไปในช่องนี้ ก็จะเริ่มครูก็จะเริ่มง่ายๆโดยวิธีการมัด ใครมีวิธีอื่นๆก็ได้นะคะ อ่ะ ครูจะมัดมาแล้วก็จะเริ่มต้นด้วย โซ่ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แทงมานี่ ทำ X หรือคอทอนะคะแทงลงมา โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะอันนี้ครูก็จะแบ่งนะคะ ครูก็จะแบ่งลงตรงกลาง หลังจากนั้นก็โซ่ห้า ลงถัดมา อ่ะ นะคะ จะเห็นว่าครูจะแบ่ง ไอ้กลีบดอกเนี้ย เป็นโซ่ห้าสองช่อง โซ่ห้า ถัดมา โซ่ห้า ถัดมา โซ่ห้า พอถึงกลีบดอกปุ๊บครูก็จะแบ่งครึ่ง อ่ะนะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะถักโซ่ห้าวนมาหนึ่งรอบ นะคะ เออจำนวนโซ่เนี่ยที่เราจะกะว่าจะเป็นโซ่สี่หรือโซ่ห้าหรือโซ่หกเนี่ย อันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่เราว่าเราถักแล้วเราอยากได้แบบนี้ นะคะเราอยากได้ลักษณะงานแบบนี้ ก็ให้อยู่ที่โซ่ห้านะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ลักษณะงานที่ช่องมันใหญ่เราก็จะเพิ่มเป็นโซ่หกโซ่เจ็ด หรือว่าใครอยากจะได้แบบเรียบๆติดนี้ไปเลยก็อาจจะเป็นโซ่สี่ อันนี้แล้วแต่เรานะคะครู เอ่ออันนี้ที่ครูถักให้ดูคือเป็นเบื้องต้น นะคะว่าถ้าเราจะจบงานด้วยลักษณะแบบนี้ลักษณะแขนเนี่ย ไหนอยู่ไหน นะคะถ้าเราจะจบงานด้วยลักษณะแบบนี้ นะคะให้เราถัก โซ่แถวแรกก่อน ถักวนมานะคะ เรามาดูวิธีการจบแถวของโซ่ห้ากันนะคะ อ่าวิธีการจบแถวโซ่อ่าในที่นี้ครูถักโซ่ห้า เราก็ลงมาข้างๆนี้เลยเห็นไหมอันนี้คืออันเริ่มต้น อันนี้คือช่องเริ่มต้นเราก็จะจบแบบนี้นะคะลงมาข้างๆนี้ อ่าหลังจากนั้นนะคะเราจะทำ C ผ่านโดยวิธีการ แทงลงไปพันขึ้นมาให้มันได้หนึ่งแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงผ่านไป อ่ะเราจะจบแถวแบบนี้ อันนี้คือแถวโซ่ หลังจากนั้นเราจะ ทำ X หรือคอทอแทงลงไปพันขึ้นมา ให้มันได้สองแบบนี้ มันจะต้องได้สองห่วงนะเห็นไหม แล้วพันอีกครั้งดึงออกไป อันนี้เราเรียก X หรือคอทอใช่ไหม เราจะทำหนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าแล้วช่องถัดมา นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบห้าช่องถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้าช่องถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบห้าช่องถัดมานะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆลักษณะของงานที่ได้เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ นะคะเราจะทำแบบนี้ ทั้งแถวเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาจบแถวด้วยกันนะคะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวด้วยกันอันนี้เป็นเป็นช่องสุดท้ายนะคะ อันนี้คือช่องที่ครูเริ่มแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะให้ให้ใส่เข็มกลัดหรือใส่อะไรเป็นสัญลักษณ์เนาะแต่ของครูนี่ครูทำเป็นสัญลักษณ์โดยมีอย่างนี้ นะคะอันแรกที่ครูผูกว่างั้นเถอะ ครูก็เลยดูออกว่ามันถึงจุดจบแล้วนะคะถ้าสมมติว่าเป็นของคุณคุณจะทำลักษณะเหมือนครูก็ได้ทำอะไรก็ได้เป็นสัญลักษณ์ทิ้งไว้ นะคะเราจะจบแถวกันด้วยทำ X หรือคอทอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราต้องลงไปทั้งหมด ห้าครั้งใช่ไหมคะเราก็จะจบลงด้วย ตรงนี้ จุดแรกเนี่ย แทงลงไปผันขึ้นมา ให้ได้สองแบบนี้ก่อน ให้ได้สองห่วงแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึง C ผ่าน อ่ามันก็จะเหลือห่วงเดียวพอเหลือห่วงเดียวเราก็โซ่หนึ่งนะคะแล้วเราก็ตัด อ่ะ เราก็ตัดจบ ดึงด้ายผ่านมานะคะอ่ะมันก็จะแน่น เก็บซ่อนด้ายไปตาม หลัก อ่ะนะคะแล้วก็เก็บซ่อนด้ายไปให้เรียบร้อย อ่ะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ อ่าอันนี้คือ การจบ การจบแถว นะคะ เอ่อริมเสื้อเราก็จะได้แบบนี้นะคะริมแขนเราก็จะได้แบบนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็น วิธีการเก็บริมแขนกับริมเสื้อแบบง่ายๆวิธีหนึ่ง นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเออสำหรับใครที่จะถักเสื้อต่อดอกตัวนี้นะครูได้วางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเผื่อใครสนใจจะถักเสื้อต่อดอกตัวนี้ ครูได้วางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ